ดรีมครับผู้กำกับครับผมอ่าเรื่องนี้เป็นยังไงครับผมเส้นเรื่อง
ก็เรื่องนี้ก็ Night Dream ครับชื่อเรื่องมันก็คือเหมือนแบบ เอ่อเป็นคืนฝันคืนฝัน เอ่อมันเป็นชื่อของตัวละครนะฮะ
อืม
สองสองตัวชื่อ Night กับ Dream ชื่อ Night กับ Dream นะฮะเป็นชื่อของตัวละคร ก็เลยมาเป็นชื่อเรื่อง
ครับ
ส่วนเส้นเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของ คนสองคนที่เอ่อ วนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ จะพัฒนาต่อไปเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ลองติดตามดูครับว่า เพราะว่า น่าติดตามเพราะว่า เราได้เห็นว่า นักแสดงที่แสดงทั้งหมดเนี่ยเป็นนักแสดงใหม่แล้วก็มีศักยภาพที่ดี
อืม
ผมก็เลย คิดว่า Night Dream เนี่ยน่าจะ เป็นนักแสดงน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ ทำให้เห็นว่านักแสดงทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนฮะ
แสดงว่าผ่านการเวิร์กช็อปมาเรียบร้อยแล้ว
เอ่อตอนนี้อยู่ในระบบเอ่อขั้นตอนการเตรียมงานทั้งหมดเลยครับแล้วก็
อ่า
เอ่อเวิร์กช็อปไปแล้วบางส่วน
อืม
ครับผม
เห็นเคมีอะไรของน้องๆแต่ละคู่แต่ละคนครับ
จริงๆเอ่อนักแสดงของ Rookie แทบทุกคนฮะมีมีความสามารถอยู่แล้ว
นะ
แล้วก็เราเอามาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเองซึ่งเอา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 เคมีของ ตัวละครเนี่ยมาสวมอยู่ในตัวของเขา
ครับ
ผมว่าก็ต้องรอดูแล้วก็
อืม
อยากให้ให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ
อ่ามันกดดันไหมเหมือนกับแบบอ่ะเราก็เหมือนกับปั้นน้องๆใหม่ยกเซตเลยเป็นเป็นแรงผลักดันน้องๆเออ
กด กดดันไหมครับ ผมว่าไม่นะ กดดันไหม
โอ้โหกดดันนิดหน่อยแต่ว่า
นิดนิดหน่อยครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
เออ
ใช่
เต็มที่ครับเต็มที่
อ่ะน้องเมื่อกี้ถามผู้กำกับแล้วน้องๆล่ะเป็นไงบ้างครับผม
อ่าน้องๆเป็นไงบ้างครับพี่เซฟก่อนเลย
เออ
ผมเหรอจริงๆก็ค่อนข้าง กดดันนิดนิดนึงครับแต่ว่าพยายามทำใจให้สบายๆเพราะว่าถ้ากดดันมากเกินไปเดี๋ยวผลงานมันจะออกมาไม่ดีครับก็เลยแบบเต็มที่กับงานมากกว่า
เออ
ครับผมเอ่อสำหรับโอมก็รู้สึกกดดันปนตื่นเต้นครับ เอ่อซึ่งแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดแหละครับ
เอออ่ะสองคนจ้ะลูก
เหมือนกับคำพูดโอมนะครับคือคิดเอาไว้ว่ารู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพื่อทุกคนนะครับ
ครับถ้าออมสินก็ไม่ค่อยกดดันนะแต่ตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าเชื่อมือเพื่อนๆแล้วก็ผู้กำกับครับผมว่า
เออ
เออ
จะไปได้ดีแน่นอนครับ
อีกหนึ่งคนเป็นไงเออ
ปังแน่เลยครับพี่
เอออันนี้คือความมั่นใจมาก
เออมั่นใจมาก
ผู้กำกับจริงนะ
ใช่ไหมเห็นผลงานของผู้กำกับแล้วเราก็แบบวางใจกันเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ฮะ
อ่าสำหรับเราเองในในตัวบทต่างๆครับมันต้องทำการบ้านเยอะขนาดไหนฮะคุณหลัก
ก็ ทำการบ้านเยอะไหมเหรอครับจริงๆค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า เรื่องนี้ ส่วนตัวแบบรู้สึกว่ามันเป็นซีนอารมณ์ที่ระดับหนึ่งเลย ซึ่งตัวผมเองกับน้องเองก็ยังแบบไม่เคยผ่านประสบการณ์การแสดงมาก่อน แต่ว่า ทุกอย่างมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับ หลังจากแบบผ่านเวิร์กช็อปมาก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็คิดว่าซีรีส์น่าจะออกมาดีครับ
ครับอ่าสำหรับโอมก็ อ่าการแสดงก็เป็นเรื่องใหม่มากๆเลยนะครับก็ ไม่แพ้ตู้เซฟเลย <laughs> ก็นี่เป็นเรื่องแรกของเราก็ นั่นแหละครับก็
พอ พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแบบดูแบบความฝันนิดนึงเรื่องของอ่าเรื่องของซีนต่างๆหรือฉากต่างๆที่ปั้นออกมาเนี่ยครับมันจะมีความฟุ้งหรือมีความเอ่อ
ครับ
drama หรืออะไรยังไงออกมาครับร่วมกับในในภาพของเราที่เราวางไว้
คือคือต้องบอกว่า Night Dream มันจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ความฝันด้วย ซึ่งผมว่า mood tone ของของเรื่องนี้มันก็คง มันคงต้องต้องชวนฝันในในระดับหนึ่งเลยครับแล้วก็ต้องอาศัยแบบเคมีของทั้งคู่
เออ เออ
ซึ่งก็ตอนนี้ก็ ทั้งคู่เหมือนเพิ่งมาเจอกัน
อ่า
ก็ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาตรงจุดนี้อยู่ครับ
ครับ
plan จะเปิดกงเปิดกล้องให้ได้ชมกันยังไงฮะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานอยู่ฮะ ก็เลย ต้องรอแบบ เรื่องอื่นๆก่อน ลองใช่
อัปเดตกัน
เดี๋ยวอัปเดตกันใน RookieThailand นะครับ
ครับผมอ่ะงั้นฝาก ทีมงานน้องๆนักแสดงฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับ
ครับ ก็ซีรีส์ของพวกเรานะครับยังพูดอะไรเยอะไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังไงพวกเราสองคนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดนะครับ ก็รวมทั้งผู้กำกับเองด้วย แล้วก็ เพื่อนๆของผมทั้งหมดด้วย
นักแสดง
ก็หวังว่านะครับ อยากให้จะพูดไงดีอยากให้ทุกคนนะครับรอติดตามซีรีส์ของพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ อ่าโอเคขอบคุณคร
มีอะไรต่อไหมเท่านี้แล้วขอับคุณมาก
บ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ